วันนี้เราทำซุปหัวหอมสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ เป็นเมนูคลาสสิกของฝรั่งเศสนั่นเองอาหารฝรั่งเศสนะครับ เราก็ใช้หัวหอมนี้นะครับ ประมาณ ผมใช้ประมาณ 4 ลูกกลางถึงเล็กนะครับ ถ้าใครลูกใหญ่ก็ใช้ 5 ลูกก็ได้ มันประมาณสัก 500 กรัมครับ ก็เราก็ อันนี้คือรากใช่ไหมครับ เราก็ผ่าครึ่งนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วเราก็เก็บรากไว้ก่อนนะครับ มันจะทำให้เวลาหั่นแล้วมันไม่กระจายนะครับ เราก็หั่นไปเลย หั่นขวางนะครับ แบบนี้ ให้มันหนาสักประมาณครึ่งเซนครับ ซุปนี้นะครับ บอกกันตรงว่าได้มาด้วยน้ำตานะครับ หั่นไปก็น้ำตาไหลไป นี่ครับ หั่นเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตามันจะดูแบบเยอะแยะอลังการมากแต่ว่า ไม่ต้องสนใจครับ เดี๋ยวเวลาทำไปมันก็จะลดไปประมาณเยอะครับ ต่อมานะครับใช้ไฟกลางนะครับ ละลายเนยครับ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดหน่อยครับ พอเนยละลายแล้วนะครับ เราก็ใส่นี่ลงไปนะครับ หอมใหญ่ที่เราเตรียมเมื่อกี้ครับ โรยเกลือนะครับ ให้หอมใหญ่ ค่อยๆคลายน้ำออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มคนครับ คนให้เนยมันสัมผัสกับหอมใหญ่นะครับ แล้วก็คนอย่างนี้ครับ ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีครับ หอมใหญ่มันก็จะสลดลงแล้วก็กลายเป็นสีน้ำตาลสวยนะครับ พอหอมเราเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับ เราก็จะใส่ไวน์ขาวนะครับ ผมประมาณ 1 แก้วนะครับ แล้วเราก็เริ่มคนเลยครับ สำหรับคนที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ผมไม่มีไวน์ขาวนะครับ ก็ใช้พวกน้ำส้มสายชู หรือน้ำส้มสายชู apple cider vinegar นะครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะแทนก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเริ่มไวน์ขาวเริ่มเข้ากับหอมใหญ่เราก็ใส่แป้งอเนกประสงค์นะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็คน ให้เข้ากันครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ พอคนเข้ากันแล้ว คนแป้งกับหอมใหญ่แล้วก็ไวน์ขาวเข้ากันแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำเปล่านะครับ หรือน้ำซุปสต๊อกอะไรก็ได้นะครับ ประมาณครึ่งลิตรครับ ใส่ลงไปเลย โอเคครับ แล้วก็คนครับ คนเสร็จนะครับ เราก็ใช้ไฟอ่อนนะครับ ตุ๋นไปอีกประมาณสัก 20 นาทีนะครับผม ต่อมานะครับ ปรุงรสเลยครับ ด้วยเกลือกับพริกไทยนะครับ เกลือ and พริกไทย ครับ แล้วก็ใส่ herb นะครับ อยากใส่อะไรก็ลองดูครับ ผมใช้เป็นไทม์แล้วกันนะครับผม ใส่ไปสักนิดหน่อยครับ แล้วก็ใส่ bay leaf หน่อยก็ได้ครับ คือใส่ให้มันเพิ่มกลิ่นจริงๆ ไม่มีอะไร ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ หรือมีออริกาโน่ก็ใส่ออริกาโน่ก็ได้ แล้วแต่ใครมีก็เอานั้นแหละ เรียบร้อยนะครับผมอีกประมาณสัก5นาทีแล้วเดี๋ยวตักใส่ชามครับ นี่ครับเราก็ตักใส่ชามมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ ขนมปังนะครับของผมเป็นขนมปังกระเทียมนะครับผมใครจะใช้ขนมปังปิ้งธรรมดาก็ได้นะครับแล้วเอากระเทียมไปขูดหน่อยก็ได้จะได้มีกลิ่นกระเทียมนะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ ผมใช้ เป็นมอสซาเรลล่านะครับแต่จริงๆถ้าอยากได้แบบรสชาติฝรั่งเศสแท้ๆนะครับใช้ชีสที่ชื่อว่า คมเต้นะครับผมคมเต้คมเต้ COMTE นะครับ อันนั้นจะเป็นรสชาติแบบซุปหัวหอมฝรั่งเศสแท้เลย เอาละของเราพร้อมจะไปอบแล้วนะครับเราก็อุ่นเตาอบนะครับ preheat ไว้ประมาณ200องศาหรือใครได้สูงกว่านั้นก็โอเคครับ แล้วก็อบจนหน้าชีสมันสุกนะครับ นี่ ออกมาจากเตาอบแล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่คือซุปหัวหอมของผมนะครับ วิธีการกินนะครับเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับคือต้องให้มันโดนทั้งเนื้อชีสเนื้อขนมปังแล้วก็เนื้อซุปด้วยนะครับเดี๋ยวนี่ตักลงไปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับซุปหัวหอมสไตล์ฝรั่งเศสนะครับเมนูนี้ทำไม่ยากครับถ้าไปกินข้างนอกก็ น่าจะได้ราคาอยู่นะครับผมลองทำกันดูครับ